ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ คือได้ไปยินมา ได้ยินมา
ได้ยินมา
คุณ คุณได้ยินมาว่าไงนะ
<laughs> ได้ยิน
คุณได้ยินมาว่าไง ได้ยินว่ามีคนมาพูดใช่ไหมว่า นักศึกษาในช่วงสองปีโควิด
ครับ
เรียนจบมาแล้วนี่ เอช อาร์ ไม่ค่อยอยากเอาเข้าทำงาน
อ่าใช่เลยครับอาจารย์ใช่
ใช่ไหม
<laughs> ครับ
คุณคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมเขาถึงไม่อยากเอาเข้าทำงาน
คือสาเหตุเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยทำให้ระบบการศึกษาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพน้อยลงค่อนข้างมากนะครับแล้วอาจารย์เนี่ยเขาก็ไม่อยากที่จะให้เกรดที่ไม่ดีนะครับให้เกรดต่ำให้กับนักเรียนเพราะว่าอาจารย์ก็กลัวด้วยว่าตัวเองจะถูกประเมินว่าสอนไม่ดี
อืม อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของโควิดเนี่ยเกรดที่นักศึกษาเรียนแล้วได้มาเนี่ยมันวัดผลได้ยากเกรดมันเฟ้อถูกต้องครับ
มันเฟ้อมันเฟ้อ เออเออ เลขมันสูง
เรา อาอะไรก็แบบเรียนเรียนแบบดีไม่ดีไม่รู้อะแต่เกรดก็ดูดีไว้ก่อน
เออ โอเค
อาจารย์เขาก็จะแบบปูแนวทางกันมา
ประมาณอย่างนั้น ซึ่งมันอาจจะเป็นบางสถาบันหรืออาจจะเป็นบางที่เท่านั้นนะ ไม่ได้แบบเป็นแบบทุกที่หรอกในเรื่องของเกรดเฟ้อเนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งแน่นอนก็คือทั้งผู้เรียนและผู้สอนก็ต้องปรับ ปรับการเรียนการสอนกันใหม่หมดเลยอ่ะ เพราะโลกมันเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหม ก็เรียนแบบออนไลน์
ใช่
ดังนั้นการสอบตกอาจจะมีน้อยลง <laughs> แล้วก็
<laughs> ครับ
อาจจะทำให้มุมมองของคนทั่วไปที่เวลาจะเอาเด็กมาทำงาน เขาก็จะมองว่าสองปีที่เด็กเรียนจบเนี่ย ก็อาจจะเรียนแบบออนไลน์ อาจจะเรียนไม่เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลมากนัก เวลาเอามาทำงานก็อาจจะเออวัดยาก หรือดูเกรดก็อาจจะไม่ได้บอกว่าเขาจะมาทำงานให้ได้หรือไม่อะ
ใช่ครับคือฝั่งของ เอช อาร์ หรือว่าตัวผู้บริหารเขาก็อาจจะไม่ได้เชื่อมั่นของอ่าในส่วนเด็กที่เขาเรียนจบในยุคนี้
อืม ใช่ใช่ แต่ว่าคุณคุณว่ามันเป็นอย่างนี้ทุกที่นะ
ใช่
ผมว่าบางคนอาจจะไม่เชื่อนะ ว่าเด็กทุกคนในช่วงโควิดสองปีที่เรียนจบมาจะทำงานไม่ได้ทุกคน คุณว่ามีบางคนยอมรับกติกาแบบนี้ไหมหรือมันใส่ร้ายเขาเกินไปป่ะ
โอ้
คุณดูนี่ อันนี้เพิ่งจบใหม่นะเขากำลังทำงานอยู่เนี่ยโอ้โหนี่ไงเขากำลังสอนกันคุณทำกันไปเลยครับ เขากำลังมาเรียนกันอยู่นะเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็เป็นนักศึกษาจบใหม่เหมือนกันนะเนี่ยเขาก็มานั่งทำบัญชีเหมือนกัน ก็แปลว่ามันการันตีไม่ได้นะว่าบางบางคนเท่านั้นแหละที่ถูกจะอาจจะถูกกล่าวหา
อาครับใช่
ใช่ไหมเพราะบางคนเขาอาจจะบอกว่าระบบการเรียนที่มันอาจจะไม่ไม่ work เหมือนในอดีตที่เจออาจารย์เจอนักศึกษาเนี่ยมันมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่บางคนก็บอกว่าก็ฉันก็ดิ้นรนเพื่อที่จะให้ฉันแบบกลายเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพได้เนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมอันนี้ในตัวอย่างนะครับนี่เขากำลังทำงานอยู่ทำบัญชีอยู่ มีเอกสารนะฮะแต่ว่าอันนี้กระดาษกลับหัวนะครับ คุณดูยังไงอ๋อ <laughs> อันนี้ก็อันนี้ก็เพิ่งจะเรียนจบเหมือนกันแต่ว่าเขาก็มาเรียนรู้เพื่อจะไปทำงาน
ครับ
ดังนั้นกลุ่มคนกลุ่มนี้อาจจะไม่ใช่คนที่ถูกกล่าวอ้างแล้วว่าเรียนจบมาแล้วไม่มีประสิทธิภาพ
ครับ
เพราะว่าเขาก็พยายามหา ที่มาที่อะไรอะแหล่งสำหรับการเรียนรู้ของเขาเพิ่มเติมใช่ไหม
ใช่ครับก็คือการเรียนตรงนี้เนี่ยเป็นการเรียนเพื่อที่จะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับว่าเราสามารถไปทำงานได้โดยที่ในในส่วนของการเรียนทฤษฎีตอนที่อยู่มหาลัยเนี่ยมันอาจจะวัดผลได้ยาก
อืม อืม
ก็เลยมาเสริมตัวเองนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจในฝั่งของ
อืมใช่
เอช อาร์ หรือฝั่งของผู้ประกอบการด้วยด้วยครับ
อืมเนี่ยนะโอ้โหนี่ก็ เนี่ยนะฮะโอ้โหคนนี้ ผมเอ้ยเป็น เป็นยายหรือเปล่าผมสีขาวเลย หันหน้ามาหน่อยได้ไหมฮะว่า ก็ยังมีคนที่พัฒนาตัวเองอยู่นะน่ะโอ้โหเนี่ย
ครับ
จบใหม่ก็มีมานั่งเรียนกันนะเออ
ครับ
ดังนั้นก็จะต้องดูเป็นรายคนนะสรุปแล้วนะ อย่าเพิ่งไปเหมาเข่งเลยว่าเด็กจบในช่วงโควิดสองปีแล้วทำงานไม่ได้ทุกคน
ใช่ครับ ครับผมก็คือจริงๆมันเป็นมุมมองในในในภาพกว้างๆแล้วกันว่าอ่ามันก็เป็นแบบนั้นได้แต่ก็อาจจะมีคนบางกลุ่มที่รู้แล้วว่าผู้ประกอบการหรือว่า
อืมอืม อืม
เอช อาร์ เขามีมุมมองแบบนี้เราก็มาขัดเกลาปรับปรุงพัฒนาตัวเองแล้ว
อืม
แล้วเปลี่ยนเพื่อ
ให้เป็นที่ต้องการของตลาด
ถูกต้องครับเพื่อให้เป็นที่ต้องการ
หรือเปลี่ยนมุมมองของผู้ประกอบการได้
ใช่ถูกต้องครับผม
โอเค